วันนี้เราก็จะพา มาขับไอ้เงินกัน
ขับไอ้เงินว่ะ
เราจะมาลองรถคุณ Yutt Jung
นะ ดูทรงน่าจะบิดไม่เป็น เนี่ย เขาบิดอ่ะ <laughs> ออกตัวไม่เป็นโอ้ยคุณมุกออกตัวไม่เป็นเลยทุกคนดูดิ ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yutt Jung วันนี้เราก็จะพา มาขับไอ้เงินกัน
ขับไอ้เงินว่ะ
เราจะมาลองรถคุณ Yutt Jung
นะ แรงมันแรงนะไหวหรือเปล่า
บอกไหว
ไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหว
หรออ๋องั้นก็ ลองดูกันได้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็พูด
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
<laughs> ไม่พูดเลยคุณมุกเนี่ยอะไหนๆลองดูทรงหน่อยขอดูทรงหน่อย ดูแบบท่ามงท่าหมอบอะไรนะมีหรือเปล่า ฮะมีท่าหมอบหรือเปล่า <laughs> ท่าหมอบเหรอโอ้ท่าหมอบตายตายอ่ะ ไหนลองไปขับโชว์ดิเอา ขับโชว์ทุกคนดิ
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดติดตามพี่ป๊อปไอเฟล ตรงนี้ด้วยนะคะ ไป
<laughs> ไปไหน ไปรับชมคลิปกันเลย อ่ะ ไหนสตาร์ทยันขาดิ
ค่ะ
ไม่รู้สิ เฮ้ยยันไม่ลงว่ะ เย้ยมาว่ะ ขับดีๆเด้อความปลอดภัยมาก่อนนะ เออเอาดู <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เสียงท่อก็ลั่นดีนะทุกคน นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ ยังใส่ชุดเดิม <laughs> ยังใส่ชุด ไอ้นี่อยู่เลยชุดเซ็กซี่อยู่เลยนะ นั่นแหละโอ้โหคุณมุก นู่นกำลังมา มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวคุณมุกก็จะมาแล้วเดี๋ยวเรา เดินเข้าไป ใกล้ๆดีกว่าแต่คุณมุกแบบเฮ้ยหมอบมาว่ะ เจ๊แม่งหมอบมาว่ะ หมอบหน่อยหมอบหน่อย หมอบหมอบหมอบ โอ้แม่งไม่หมอบเลยว่ะ แม่งไม่หมอบเลยว่ะ เป็นไง แรงหรือเปล่า ฮะแรงไหม ไหนบิดโชว์ดิเฮ้ย สับเกียร์หนึ่งดิเฮ้ย เออสับเกียร์ว่างดิเฮ้ย บิดได้แค่นั้นเหรอ หรือส่งน่าจะบิดไม่เป็น เนี่ย เขาบิดอ่ะ ไหนโชว์ดิ เออ เอาละ เป็นไงไปขับไอ้เงิน ขอสัมภาษณ์หน่อยแรงไหม ไอ้เงินแรงหรือเปล่า
ก็ธรรมดา
ธรรมดาเหรอ มาเดี๋ยวขับให้ดู เดี๋ยวขับให้ดูแบบสักหนึ่งรัน มาน้องๆก็ผมกลัวคลิปมันสั้นไปนะเดี๋ยวผมจะขับโชว์สักแบบสักหนึ่งรันนะให้ทุกคนดูนะครับว่าแบบ นั่นแหละคุณมุกขับนิดเดียวเองนะเดี๋ยวผมไปขับมาเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนคุณมุกบ้างนะครับนะนั่นแหละก็ไปเดี๋ยวผมขับให้ดูเดี๋ยวรอรถไปก่อนนะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ รถมันวอดว่ะ
หมอบตั้งแต่ไกล เป็นไงบ้างครับ
ก็แรงอยู่แล้วครับ นั่นแหละก็ตอนนี้นะครับรถมันก็จะวอดวอดหน่อยนะบิดแล้วมันจะวอดสงสัยต้องได้เปลี่ยนหัวฉีดนะครับนะดู มาเดี๋ยวบิดให้ดู เนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยนะ บิด แต่ว่าอันนี้เราขี่จนเครื่องมันร้อนแล้วเราถ่ายมาคลิปที่2แล้วเนี่ย เราขี่เนี่ยดูรอย เห็นไหม รอยตามถนนอะ ดำๆอะรอยผมออกตัวทั้งหมดเลยนะมันเป็นรอยที่ผมออกตัวทั้งหมด นะก็ เราขี่จนเครื่องมันร้อนแล้วพอเรามาบิดอันเนี้ยมันก็ไม่ค่อยวอดหรอกแต่พอสตาร์ทเครื่องเย็นๆอ่ะบิดปุ๊บก็คือมันจะปรกก็คือมันวอดเหมือนจะดับอ่ะนั่นแหละ เราก็ต้องซื้อ เขาเรียกว่าอะไรหัวฉีดมาเปลี่ยนนะ ก็ว่าจะซื้อหัวฉีด PCX 150 มาใส่นะเป็น6รู J นะครับนะนั่นแหละก็ ใครที่มี พวกหัวฉีดอะไรมาแนะนำอยากให้ใส่หัวฉีดอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะคอมเมนต์กันมาได้นะ นั่นแหละก็ นะก็ช่วยกันนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้คุณมุกขับอีกสักหนึ่งครั้งอีกสักไปสักเที่ยวหนึ่งนะ
ขี้ขลาด
ก็เดี๋ยวเราก็จะมาปิดคลิปละคุณมุกบอกขี้คานมาสั่นไปเดี๋ยวให้คุณมุกอุ้ยเพื่อนอะไรวะ
ขี้ขลาดเมื่อยอยากนอนห
เดี๋ยวิให้คุณมุกขับกันเลย
วข้าว
ไป <laughs> ออกตัวไม่เป็นโอ้ยคุณมุกออกตัวไม่เป็นเลยทุกคนดูดิ ไปแล้ว เสียงท่อก็ได้อยู่นะผมว่าแต่มันก็อาจจะลั่นๆไปนะนั่นแหละ เอามาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โฟสี ไม่มาจอดปิดคลิปเลย ปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
อะไร
ปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปละ บาย
คลิปนี้เอากี่ไลค์ ขอกี่ไลค์คลิปเนี้ย
20 ไลค์
เหรอ20 ไลค์แล้วจะมาทำอะไร
พอ 20 ไลค์จ้ะ ตามใจ คนดู
ตามใจคนดูเหรอ ไม่ตามใจแฟนเหรอ
ไม่
อ๋อโอเคได้
แฟนมันเอาใจยากโพด
ก็ได้อ่ะนั่นแหละ บาย